สบายดีหมู่เพื่อนทุกคน มื้อนี้เราจะย่างติดตามพ่อโซนแม่โซนไปอาบน้ำเนาะเพื่อนๆ ไป <laughs> ตอนนี้แม่โซนกำลังสิไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำหนึ่งโซน
น้ำพายนะ
ไปอาบน้ำห้วยมันติ ไปนั่นจะเป็นน้ำ <laughs> ไปให้มาเนาะ <laughs> แลน อันนี้เป็นวิถีชีวิตเนาะของชาวบ้าน สำหรับผู้ที่บ่สะดวกในการอาบน้ำอยู่เรือนก็ไปอาบน้ำอยู่ห้วยเนาะเพื่อนเนาะ จะตามพวกเพิ่นไปนำกันปะ ช่วงนี้ฝนตกนะเมื่อคืนนี้ว่าแห้งๆเนาะฝนนะเนาะ <laughs>
คนทำอันแตะยาวโทน
ฝนหำยาสมพอเนี่ยมันติดกันหมด
อัน เขาจะบอกเอากว่าตักหมอก คนทำเป็นเปเลย
<laughs>
เอาตักหมอกหมอกใหญ่ครับ
ปีนี้เขาแก้วเฮ็ดให้เขาบ่
หมอกอันตกหลายเจ้าหมอกตายตกคืน
ปีนี้เขาแก้วเฮ็ดให้เขาบ่แม่โซน
ตักหมอกหันมันเขาเจอ เฮ็ดดับเบิลเจียว
ปีนี้นะสิเฮ็ดบ่
ปีนี้จะเฮ็ด
เฮ็ดอีตึมติ ฝันให้แล้วเนอะ
ฝันแล้ว
ฝันแล้วไล่บ่
สองซับ
สามซอบ
สองซับเก่า
สองซอบ นี่นอนเพื่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน
วันเลยเจียวตึม เฮ็ดให้ บ่ยอม
บ่ยอมสู้ต่อ
ปีหน้าก็บ่เฮ็ด บ่ได้เจียว
โอ้หอนห้วยแล้วเด้อเพื่อนๆ
เอามา
ห้วยน้ำดำเสอยู่เมืองลาวเด้อ
ไปมาหาอัน บ่เกิด มาหาไม้มานี่ จักหลัก เกิด แกผู้บ่าวมันหาเขามาหาไม้เฮานี่แล้วบ่มีเฮามา
น้ำนั่นเนาะ แห้งหมดแล้ว
เลี้ยงงัวอยู่ของคุณเลี้ยงงัวนำกันเลย
บ่มีปิงเนอะ
หากันเลยย้อน
เอ้าบ่เห็นก็แหละ
บ่แม่นจับขาเลย
มาอาบอยู่นะโน่
ควายเข้าลงมานี้บ่
บ่
ผมไม่ลงตีเนาะ
มีไฟ
บ่มีแต่มันสิไล่มาติบ่
บ่ฮั่นลง
เขาไปซ้อนอยู่เนี่ยก็ว่าปิงจับก่อนล่ะ
เขาซ้อนน่ะสิ
เออค่อยได้ซ้อนนะ ปิงจับค่อย <laughs>
อืม
โอ้ย
ให้ก็ให้ไงวะมากลางกลมอยู่นี่
นี่จะเป็นห้วยน้ำอยู่บ้านน้องเองเนาะเพื่อนๆเนาะช่วงนี้ก็น้ำแห้ง
ให้แล้ว
อัดกันนิดนึง
ลงไปนี่เนี่ย
มาโจนกินไก่พ่อแดนหมด ท้องโต
อืม
หกบุญมือเนี่ย
เออแต่หมาเธอขี้ให้
มากินติ
หมาก็ไปกินด้วย เจ้าของคนกินเหล้าเองคืนเดียว
มาป่า บ่ไปเฝ้าเด้อเนาะ
มันของกินเหล้าอยู่ในเมื่อคืนเนี่ย
จากนี้ตายหลังแม่ลูกนี่ก็ได้ มาไปมาเร็วห้าประเทศห้าเพิดลุงนี่
ห้วยน้ำลำเซอยู่บ้านน้องเด้อ
นี่เร็วมาได้นั่นก็ได้ สัตว์ว่า
เมาอ่ะ
คนจะจังก็อยู่เด้อ
แพนด้า
เด้อหรอเข้า
นะ
กระบอกฮึดอยู่จะว่าเขาพูดเนี่ยมันเมาอยู่เนี่ย
ลูก หืม ยัง
เราเขาของมันไปมาตัวละครใด
ยังนะ มึงดูเห็นน่ะ ได้กินยัง
โอ้ยไหวเด้อว่านี่อ่ะ
มันคือเม่นๆไว้นะเห็นดาบ่แม่น
โยกกันว่า มาโยกมาเลยอ่ะ
เอี่ยบ่แม่นยังตายนะเห็นดาบ่แม่นเคี้ยตายเนอะ
ถามก็คือ เละสั่นแล้ว
เห็นดาไปกินยังว่ามันเน่าเด้
สัตว์ก็ได้ว่า
ไปบอกมาการบ่ได้มา
อ๋อ
คนต้องคนก็เห็น
แถวนี้เขาสิเฮ็ดนาทักเนาะเพื่อนเนาะนี่
หมาเห็นนู้
นาทักเพิ่นเฒ่าเพิ่นจูดไว้
ของหนังสมา พิการ
แถวนี้ยังมีน้ำอยู่ โอ้ เนาะเนาะ พาเพื่อนมาเลาะเบิ่ง มันก็จะเป็นหนาเขาเนาะเพื่อนนาแซง
มันมีลูกคนมาแล้ว ลูกคนมาแล้วไอ้แมนเขาแกะยามา รับลมมก ถ้าฝนตกโมโหเนี้ยฝนตก เออ ได้
แล้วว่า
ห้วยน้ำลำเซ
เขาจะได้ดีนู่
ย้อนจอกหอกนะ
มอกหลายเจ้า ตกสลายเจ้ามอกเลยตกเองก็ต้องมอก
ยังก็เดียวเนาะ
ตัวนั้นน้ำไหลมันห่ามันน้ำมอกกระดาษ
อาบได้อยู่เนาะเพื่อนเนาะ
มกยังเหรอเฮว่า
อาจจะมาใส่น้ำมอกกระดาษ
โอเคนะเพื่อนๆเนาะ ขอขอบใจเพื่อนที่เบิ่งมาฮอดนี้เนาะ
อันนี้ก็ได้บ่ได้ไป
กาคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนเนาะบ๊ายบายได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ โอเค
ว่าลงเร็วแล้วมา
บ่เฮิงแล้วไว้อึดหลับก็ได้อึดหลับให้หลับว่า
ไม่จะได้จากนี้นะก่อนเนี่ย แต่เมื่อคืนนี้มา
นอนเร็วหลับไปบ่อยๆฝนตกถึงเหี้ยว่าแบบไหน คือเหี้ยฟอดฟอดไหนเหี้ย
โอ้ ชูเมีย ฮูเมียจักยานี่มา นี่บ่ฮูเมียมัน ก็อึดหลับเฮิงเติบเลยมา ก็จักหลับเฮิงเติบนี่